Heaven, when I held you again, how could we ever just be friends? I would rather die than let you go. Juliet to your Romeo, how I heard you say.
Bonjour, je veux vous féliciter.
สวัสดีครับขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตทุกคนนะคะที่จบการศึกษาแล้วขอให้รุ่นพี่นะครับมีความสุขแล้วก็ประสบกับความสำเร็จนะคะขอให้ได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่อย่างที่พวกพี่ตั้งเป้าไว้นะคะถ้าว่างๆนะคะก็กลับมาเยี่ยมน้องๆที่คณะบ้างนะคะ
Bonjour, je veux vous féliciter. ขอแสดงความยินดีกับรุ่นพี่ทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้หลังจากนี้รุ่นพี่ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือว่าสุขภาพความรักนะคะ ขอให้รุ่นพี่ได้ทำตามความฝันแบบที่ตัวเองอยากจะเป็น แล้วก็หวังว่าทุกๆวันจะมีแต่ความสุขนะคะ
สวัสดีครับ ขอให้พี่บัณฑิตทุกคนที่จบในการศึกษาปีนี้นะครับ ขอให้พี่ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกด้านเลยนะครับ แล้วก็ขอให้พี่ทุกคนเอ่อรวยๆ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็กลับมาที่คณะได้นะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆนิสิตที่สำเร็จการศึกษานะคะ ขออวยพรให้พี่ๆประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และมีความสุขในการใช้ชีวิต ขอให้โชคดีนะคะ
เลยค่ะยินดีกับพี่ๆที่จบไปแล้วด้วยนะคะ ขอให้พวกพี่ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างในสิ่งที่พี่หวังนะคะ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆมีความสุขมากๆค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตทุกคนด้วยนะคะทุกคนคงจะเหนื่อยมากกว่าจะมาอยู่ตรงนี้ได้เอ่อขอให้เจอแต่สิ่งดีๆคนดีๆรอบตัวนะคะขอให้เอ่อทุกอย่างที่คิดที่วางแผนไว้เป็นไปได้อย่างราบรื่นดีใจด้วยค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับพี่ทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้พี่ๆทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ได้ทำงานในสิ่งที่พี่รัก ยินดีด้วยค่ะ
Félicitations à tous ขอให้พี่ๆบัณฑิตที่เพิ่งจบไปนะคะ มีความสุขมากๆ ยินดีกับความสำเร็จด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้มีการงานที่ก้าวหน้า มีแต่คนรักคนหลงนะคะ Merci.
ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่จบใหม่นะคะแล้วก็ขอให้คิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะคะแล้วก็ขอให้เจริญในหน้าที่การงานนะคะ ขอบคุณค่ะ
Bonjour ครับตุ๊ดครับ สวัสดีครับรุ่นพี่ปีสี่นะฮะที่กำลังจะจบการศึกษานะครับก็ นะฮะสี่ปีที่ผ่านมากับการเรียนนะฮะมัน มันเหนื่อยครับมันเหนื่อย อันนี้ผมก็รู้สึกได้เลยขนาดผมเรียนมาสามปีผมยังเหนื่อยเลยนะฮะ ก็แต่แต่ผมก็เชื่อแหละครับว่าโลกการทำงานจริงๆเนี่ยมันน่าจะ เรียกว่ามันน่าจะท้าทายมันน่าจะ challenging กว่านี้ นะครับผมก็ไม่ขออะไรมากครับผมก็ขอให้รุ่นพี่ปีสี่ทุกคนเลยนะฮะขอให้รุ่นพี่ปีสี่เนี่ยมีความสุขความเจริญนะครับทำงานใดๆก็ตามหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจก็ตามนะฮะก็ขอให้ธุรกิจหรือการงานนั้นประสบความสำเร็จนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับมีความสุขกันทั้งครอบครัวสุขภาพร่างกายแข็งแรงยั่งยืนแบบนี้ต่อไปนะครับโอเคบัวครับ
สวัสดีค่ะ พี่พี่ปีสี่ทุกคนหนูก็อยากจะมาอวยพรให้พี่ๆนะคะ มีความสุขมากๆ ตลอดทั้งการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิต ขอให้พี่ๆประสบความสำเร็จถึงแม้ว่าจะพบเจอกับอุปสรรคใด ๆ ก็ขอให้พี่ๆก้าวผ่านได้อย่างง่ายดายแล้วก็ไม่เครียดนะคะ ขอให้ขอให้ร้องไห้ให้น้อย ขอให้ ขอให้พี่ๆอยากกินอะไรก็ได้กิน ขอให้พี่ๆไม่เครียดแล้วก็ลำบากมากจนเกินไปนะคะ ในการเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต ขอให้พี่ๆมีแต่คนรักแล้วก็คนเอ็นดูค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาเป็นความทรงจำดีๆให้กับพวกหนูปีสามขอบคุณค่ะ
Félicitations นะคะพี่ๆทุกคนก็ขอแสดงความยินดี กับการสำเร็จการศึกษาปีสี่สี่ปีที่เรียนมาก็พยายามหนักมาก ก็ ขอให้ ได้หายเหนื่อยได้พักแล้วก็ ต่อจากนี้ก็ขอให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ ได้ทำในสิ่งที่อยากทำ แล้วก็เป็นชีวิตที่เรียบง่ายไม่มีอุปสรรค ยินดีอีกครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะนายก็ขอแสดงความยินดี Félicitations กับพี่ๆบัณฑิตทุกคนด้วยนะคะ ในที่สุดวันที่พี่ๆหลายๆ คนน่าจะรอคอยก็มาถึงแล้วนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆด้วยที่ประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ขออวยพรแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนที่กำลังจะเข้าไปทำงานในอนาคตนะคะ ก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นแล้วก็เป็นไปตามที่พี่ๆคาดหวังแล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมคิดถึงน้องๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Now that you graduate, follow dream and make them come true with all of you my congratulations.
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะที่จบไปแล้วก็ congratulation นะคะ หลังจากนี้ก็เป็นชีวิตจริงแล้วเนาะขอให้รุ่นพี่ทุกคนนะคะเอ่อเลือกทางเดินที่แบบดีที่ประสบความสำเร็จได้เลือกทางที่ถูกต้องแล้วก็ขอให้โชคดีขอให้แบบจะทำอะไรก็ราบรื่นนะคะเรื่องเงินทองเนี่ยก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะได้งานที่ตัวเองอยากได้ สุขภาพนี่ก็สำคัญเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะจบไปแล้วถึงเวลาทำงานเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองด้วยขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ใช้ชีวิตให้เต็มที่หลังจากนี้มันก็เป็นก่อนที่เราจะสามสิบอะเนาะก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่มีคุณค่าในนะคะแล้วก็นั่นแหละดูแลตัวเอง
ขอพูดตรงนี้เลยนะคะว่ารู้สึกดีใจกับพี่ๆทุกๆคนมากที่แบบพี่จบการศึกษานะคะ ขอให้พี่ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเลือกเดินทางไหน แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะทางการเงินการงานความรักใดๆอื่น แล้วก็ขอให้ทุกๆทางที่ไปเนี่ยมีคนรักและสนับสนุนนะคะ ดีใจที่ได้รู้จักกับพี่ๆค่ะ แล้วก็แบบสุดท้ายนี้ลองทายดูสิว่าฉันเป็นใคร ลองทายดู
สวัสดีค่ะ ยินดีกับพี่ปีสี่ทุกๆคนด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ อีอี
ก็ขอให้พี่พี่ปีสี่ทุกคนเอ่อมีความสุขแล้วก็โชคดีในการทำงานในอนาคตด้วยครับ
ยินดีกับพี่บัณฑิตจบใหม่ด้วยนะคะ Congratulations ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ๆก่อนอื่นเลยนะคะ หนูก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกคนนะคะ ที่สำเร็จการศึกษาไปอีกหนึ่งขั้นแล้ว ขอให้พี่ๆทุกคนเนี่ยมีความสุขกับเส้นทางที่พี่ๆเลือกนะคะ แล้วก็เติบโตไปอีกหนึ่งขั้นแล้วเข้าสู่วัยทำงานแล้วก็ขอให้พี่ๆทุกคนเนี่ยเจอสายงานที่ชอบ เจอเพื่อนร่วมงานที่ดี แล้วก็เจอหัวหน้าที่รักและเอ็นดูรุ่นพี่นะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ที่คอยแนะนำสิ่งดีๆให้กับรุ่นน้องเอ่อขอให้รุ่นพี่เนี่ยทำอะไรก็มีแต่ความสุข แล้วก็ตั้งใจจะทำอะไรไว้ก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีกับพี่บัณฑิตด้วยนะคะ หลังจากนี้ก็ขอให้ได้ทำงานที่ชอบนะคะ
ประสบความสำเร็จในการทำงานทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกคนที่เรียนจบในปีการศึกษานี้นะคะ ขอให้พี่ๆโชคดีเข้าสู่วัยทำงานได้อย่างราบรื่นไม่มีอุปสรรคใดๆนะคะ ได้งานในแบบที่ตัวเองต้องการ ได้ตำแหน่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็มีหัวหน้าดีๆ มีเพื่อนร่วมงานดีๆนะคะ แล้วก็ได้มีแต่คนรักเยอะๆ ได้เงินเยอะๆ ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
ค่ะก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็ได้ทำงานในที่ตัวเองอยากทำแล้วก็ได้เงินเดือนเยอะๆนะคะก็ขอให้ใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะต่อจากนี้ก็สู้นะคะมีอะไรก็แนะนำน้องได้นะคะเรื่องของการทำงานในอนาคตหรือว่า contact อะไรอย่างนี้
ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตจบใหม่ทุกคนที่ได้สำเร็จการศึกษาไปนะคะ แล้วก็ขอให้อนาคตพี่ๆมีแต่ความสุขสมปรารถนาทุกประการค่ะ
สวัสดีค่ะ Félicitations พี่ปีสี่ทุกคนเลยนะคะ ยินดีด้วยที่จบการศึกษาในปีนี้ค่ะ พยายามอย่างหนักมากเลยใช่ไหมคะ ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา เก่งมากๆเลยค่ะ ก็ขอให้พี่ปีสี่ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองเลือกแล้วก็หวังไว้ ก็ยินดีที่จบการศึกษาในปีนี้อีกครั้งค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
ค่ะก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะคะ ได้กลับมาเยี่ยมกันบ้างนะ
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน ยินดีด้วยนะคะกับการจบการศึกษาของพี่ๆ <laughs> แล้วก็ขอให้พี่ๆนะคะ ประสบความสำเร็จในด้านการงานค่ะทำสิ่งที่ตัวเองรักทำสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกคนนะคะ ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้หนูก็จะมาอวยพรพี่ๆนะคะขอให้พี่ๆประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะขอให้เงินทองไหลมาเทมาค่ะได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากจะใช้นะคะสิ่งไหนดีๆก็ขออยากให้พี่ๆเก็บไว้นะคะส่วนสิ่งไหนที่ไม่ดีก็อยากให้พี่ๆปล่อยผ่านค่ะสู้ๆนะคะ
สวัสดีค่ะหมอนอิงปีสามนะคะ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนประสบความสำเร็จทั้งในชีวิตส่วนตัวแล้วก็ในหน้าที่การงาน แล้วก็ขอให้พี่ๆได้ทำงานในสายงานที่ตัวเองชอบ ในตำแหน่งที่ตัวเองชอบกันทุกๆคนเลยค่ะ ขอให้พี่ๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็อย่าลืมกลับมาเยี่ยมน้องๆที่มหาลัยด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกๆคนด้วยนะคะ ที่จบการศึกษาแล้วนะคะ ก็หลังจากนี้ก็ขอให้พี่ๆนะคะ ได้ทำงานในสิ่งที่ชอบสิ่งที่รักนะคะ แล้วก็ได้เดินตามความฝันของตัวเองนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเลือกสิ่งไหนนะคะ ก็ขอให้มีคน support นะคะ แล้วก็เป็นเส้นทางที่ดีค่ะ Congratulations นะคะ
ขอแสดงความยินดีกับรุ่นพี่ทุกคนด้วยนะคะ ยินดีที่เรียนจบค่ะ ขอให้ต่อจากนี้มีแต่ความราบรื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ขอให้ทางข้างหน้ามีแต่สิ่งดีๆรออยู่นะคะ แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดอะไรก็ขอให้สมหวังเอ่อ ได้งานที่ดีแล้วก็เจริญ หน้าที่ในการงาน แล้วก็ขอให้มีแต่คนรักนะคะ
สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ วันนี้ก็อยากมาแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ลำบากตรากตรำกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ขอให้ในภายภาคหน้าเนี่ยพี่ๆทุกคนประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองชอบได้ทำงานกับสิ่งที่ตัวเองรักค่ะ แล้วก็ขอให้หวังสิ่งใดก็สมปรารถนานะคะ ขอให้รวยๆแล้วก็มีความสุขมากๆ ไม่เจ็บไม่จน ยินดีกับตัวมาแตกแมนทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
Félicitations นะคะกับพี่ๆทุกคนที่สำเร็จการศึกษาในครั้งนี้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะมีความสุขกับการงานในภายภาคหน้าในอนาคตนะคะ ขอให้เจองานที่ดีงานที่ตัวเองถูกใจนะคะ ยินดีกับทุกๆคนเลย
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีมั่นคง แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขทุกๆวันนะคะ ขอให้ทุกวันเนี่ยเป็นวันที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
Félicitations
ยินดีกับพี่ๆบัณฑิตทุกคนนะคะ ขอให้พี่ๆมีความสุขในชีวิตค่ะ
ขอให้ชีวิตการทำงานราบรื่นนะครับ
ขอให้ชีวิตมีแต่ความสดใสนะคะ
คิดอะไรก็ขอให้สมหวังตามปรารถนาทุกประการเลยค่ะ ของเซ